สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเล่นเกม พืชปะทะซอมบี้เอาค้าง ต่อนะครับด่านที่4แล้ววันนี้นะครับ ผมจะได้ไอตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ นี่นะครับไอที่มันมีสัญลักษณ์แข็งๆนะครับ สัญลักษณ์เย็น ด่านที่4กัน โอเคไปต่อ เลย เดี๋ยว โอ้ my god my god เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ my god ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันเร็ว โอ้ยโอ้สวยแล้วไง เราควรจะใช้พลังพิเศษไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรก็ได้มาตรงเรื่องนี้สิ อีกแล้วเหรอ ตัวนี้โอ้ my god โอ้ my god มันต้องมีตัวอะไรข้างล่างสักตัวนึงนั่นแหละ ต้องมีอะไรข้างล่างสักตัวนึงนะ นี่เหรอ ไม่ต้องซื้ออันนี้จริงเหรอ โอ้ my god my god มันเปลืองมากเลยเนี่ย อะไรหรอก เอามาโอเค โอ้ my god มันจะเป็นการยากมากเลยนี่ไงนี่ไงสงสัยเราควรต้องใช้ ไปเลย Oh my god เร็วเร็ว เร็ว โอ้ไม่โอ้ไม่ โอ้ my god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  ตรงข้างบน ตรงข้างบนโอ้ my god โอ้ my god โอ้ไม่ไม่ ไม่มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วไม่ไม่ยังเหลืออยู่ ไปเลยไปเลย เดี๋ยว คือยา เอาไปเลยตรงนี้ นะครับ โอเค โอเค เกือบแล้วไงตรงนี้ตรงนี้โอเคสวย ผมว่ามีปัญหามันจะมีตัวมีปัญหานะครับ โอเค โอเคเกือบตายโอ้ย ไม่มีแต่ตัวนี้ไปเลย เลย โอ้ไม่ซอมบี้เขาคลิป ไม่ เวฟสุดท้าย เก็บไว้ก่อน โอ้ไม่ ไป ตรงนี้เลย โอเค นี่นะครับจะรอก่อน ไม่นะนักเก็ต หรือ ทัวร์นี่ เหลือตัวการใช้ไปผมไม่เสียหาย จบแล้ว ว้าว อะไรเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้ ว้าว ไปเลย ว้าว เงิน 5,000 แล้วก็อันนี้ วิว ว้าวเอจูเตอร์เลเวล2นี่ อันนี้ไม่ปลดล็อกเลย เย่ โอเค ดอกไม้สีขาว น่ายิ้ม นั่นมันสมุด อะไรคือสมุดเอ้ยไม่ต้องพูดคูปักคูปักคูปัก มันคืออะไรเฮ้ยอัปเกรด50 บาทเอง easy โอ้ย อะไรเนี่ยอุปากปัก คือมันเกิดอะไรขึ้นข้างนอกเนี่ย แหมเอ้ย ท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้อาการข้างนอกเหมือนว่าไฟจะตกนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ในเกมนะครับในชีวิตจริงนะครับผู้ปากผู้ปาก โอ้นอกเลย กลัว ดูนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ไม่ ไม่ ไม่ไม่ไม่หลงกลหรอก ไปเลยจบเป็นจุดเธอ ปิดแอร์ปิดแอร์ปิดแอร์ โอเคครับ ตรงนี้ในชีวิตจริงน่ากลัวมากนะครับ ชีวิตจริงน่ากลัวยิ่งกว่าในเกมอีก อันนี้น่ากลัวมากเลย โอเค จะโปรดเธอ โอ้ยจะขโมยจะขโมย การขโมยเป็นสิ่งไม่ดี น่ากลัวเนี่ยน่ากลัว ว่านะ แต่มันชีวิตจริงไม่น่ากลัวนะครับ โอเค นะไอพวกนั้น โอ้ย ใช่ โอ้ไม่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  ไม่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  ต้องระเบิดต้องระเบิด เฮ้ยมองถ้ามันมีไฟมันมีไฟ ซอมบี้อพอคลิปมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ไปเลยไปเลย ทะเล โอ้ my god โอ้โห อะไรเนี่ย ว่านะ ก็จะผ่านได้แหละ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม โอเคครับ น่ากลัวครับ ไปเลย โอ้ยโอ้ย ไปเลยโอ้ยจะผ่านแล้ว เย่ กะเอาผ่านแล้วเย่ โอเค โอ้ my god เออหยุดหุบปาก มันทิ้งนิ้ว ใจยังโอเค ข้างนอกก่อน โอ้นี่มันด่านบอสนี่ นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย What จะมี20โอ้ย20เพชร100 บาทโอ้ย4อัปเกรด 3โอเค ผมไม่เล่นดัดบอสดีกว่าเดี๋ยวผมไปสมุด นะครับ เฮ้ย มันบังคับ โอเคนะผมเล่นด่านบอสก่อนก็ได้ บังคับไปเล่นด่านบอส ผมไม่ขี้เกียจเล่นด่านบอส ปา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  ปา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  เออ แต่บอสนี่น่าจะโหดร้ายทารุณเป็นอย่างมาก
The zombies are coming.
เลย โหดร้ายทารุณ อย่างมากนะครับ โอเคตอนนี้ผมจะต้องให้ โอเค ไปก่อนนะครับ โอ้ my god โอ้ เราก็เป็นหนักไปข้างบนนะครับ ไปก่อน นะครับ อะไรอ่ะแต่ตอนพายุทรายโอ้ my god พายุทราย โอเคนะครับ คิดว่าผมจะวางหิมะตรงนี้ไม่รู้ว่ากลัวอะไรดิไม่รู้กลัวหิมะ ตอนนี้นะครับมันก็ง่ายมากเลย เราแค่ต้องการที่จะ ทำลายนะครับ ทำลายโอเค ดู นักเก็ตไม่ใช่ถั่ว โอเค ตรงนี้ครับ แล้วก็ในชีวิตจริงฟังไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้ไว้นะครับเพื่อการ รอบอสนะครับ อะไรเนี่ยโอ้ซอมบี้อพอคาลิปส์ มาตอนนี้ทำเผื่ออะไรเนี่ย My god ครับ โอเค มีน้ำแข็งมากมายนะครับมีถั่วระเบิดด้วย โอ้ my god ผมคิดว่าผมผ่านได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่า ที่แน่ๆเดี๋ยวผมเสียสละอันนี้ก่อน นะครับ โอเค โอ้ my god โอ้ my แม่น้ำพักผลิตออกนะครับ ตกไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปเลย ไป อุ้ยมันไม่เป็นเลยเลยนะครับ เจอแล้ว โอ้โห อันนี้ โอ้แทบไม่เป็นอะไรเลย กระชิง โอ้กอดไปเลยไปเลย เจอทัว โอ้ไม่ โอ้ไม่แมวยา ได้โปรดแมวโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเย่เย่ โอเคครับตอนนี้เราผ่านแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในสมุด นะครับ โอเคนี่ผ่านแล้วนะครับอะไรเนี่ยต้นไม้ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะจบคลิปเดี๋ยว โอเคครับ ตรงนี้เลยอะไรเอ้า โอ้ย ไม่ ได้โปรดออกไป เบื่อแล้วเนี่ยโอ้ย ไปไป โอ้ยไม่ใช่ เออ โอเคครับ ไม่เล่นอันนั้นหรอกครับ หุบปาก โอ้โหมัน โอเคนะผมจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ